สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดในรอบบ่ายวันนี้นะครับล่าสุดนะครับมีรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจเลือกมาร์กูคูเรยาเป็นเป้าหมายเสริมทัพอันดับหนึ่งในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับและก็จะมีเงื่อนไขว่าสโมสรแมนยูนั้นต้องจ่ายค่ายืมตัวและรับผิดชอบค่าเหนื่อยเองทั้งหมดนะครับทั้งนี้นะครับทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยก็ได้ย้ำอีกว่าสโมสรแมนยูได้ไปคุยกับสโมสรเชลซีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้หลังจากที่ลุคชอนั้นมีอาการบาดเจ็บและตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าสโมสรแมนยูนั้นจะตอบรับข้อเสนอนี้หรือไม่นะครับเนื่องจากตอนนี้สโมสรแมนยูนั้นก็มีรายชื่อสามคนที่จะเลือกนะครับก็คือทางเลกิลอนจากสเปอร์แล้วก็มาร์กอสอลองโซจากบาร์เซโลนานะฮะต้องรอดูนะครับว่าทางสโมสรแมนยูจะเลือกใครนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของสกอตต์แม็กโทมิเน่และก็ไรอันกราเวนเบิร์ดนะครับที่ผู้สื่อข่าวอย่างคริสเตียนแฟรงค์นะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ทางสโมสรบาเยิร์นมิวนิกกำลังพิจารณาสกอตต์แม็กโทมิเน่แบบยืมตัวและมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่ทางสโมสรบาเยิร์นมิวนิกและสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพิจารณาแลกตัวกันนะครับระหว่างไรอันกราเวนเบิร์ดและก็สกอตต์แม็กโทมิเน่นะครับประมาณว่าแลกกันยืมนะครับเป็นอะไรที่ไม่ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียเปรียบนะครับอันนี้คือได้เปรียบทั้งคู่นะ win-win กันทั้งคู่นะฮะนอกจากนี้นะครับก็ยังมีข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้สโมสรแมนยูและสโมสรลิเวอร์พูลกำลังรอรับฟังข้อเสนอสุดท้ายของไรอันกราเวนเบิร์ดก่อนที่ตลาดการซื้อขายนักเตะนี้จะปิดลงอีกด้วยนะครับอย่างไรก็ต้องรอติดตามสถานการณ์นะครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดการซื้อขายนักเตะมันก็กำลังจะปิดลงจริงๆนะฮะต้องรอดูว่าแมนยูกับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยจะเคลียร์กันลงตัวหรือไม่นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของโซฟิยาอัมราบัตนะครับที่ตามรายงานของสื่อตุรกีได้ออกมารายงานว่าถ้าเกิดว่าทางโซฟิยาอัมราบัตไม่สามารถที่จะย้ายไปสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แล้วก็ทางสโมสรกาลาตาซายก็จะพยายามเซ็นสัญญากับเขาแทนนะครับถึงแม้ว่าค่าตัวของโซฟิยาอัมราบัตจะสูงลิบลิ่วก็ตามนะครับทางสโมสรกาลาตาซายเนี่ยก็จะพยายามทำทุกวิธีทางที่จะได้ตัวโซฟิยาอัมราบัตไปร่วมทัพให้ได้นะฮะนอกจากนี้นะครับก็ยังมีรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ที่ได้ออกมาเปิดเผยเช่นกันว่าทางด้านโซฟิยาอัมราบัตนั้นยืนการอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการจะย้ายไปสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้เร็วที่สุดนะครับและทางฟิออเรนติน่าก็คาดว่าสโมสรแมนยูกำลังจะเคลื่อนไหวนะครับในการคว้าตัวโซฟิยาอัมราบัตไปร่วมทัพกับแมนยูเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนั่นแหละครับข่าวก็ออกมาแบบนี้นะต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่าแมนยูจะสามารถพิชิตอัมราบัตมาได้หรือไม่นะครับเพราะว่าตลาดการซื้อขายนักเตะนี้มันกำลังจะปิดลงนะครับท่านผู้ชม ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของมาร์กอส อลองโซนะครับที่ตามรายงานของมอยเชสโยเลนผู้สื่อข่าวจาก อี เอส พี เอ็น ได้ออกมารายงานว่ามาร์กอส อลองโซไม่มีความตั้งใจที่จะย้ายออกจากสโมสรบาร์เซโลนาในช่วงนี้และทางนักเตะเองนั้นก็มีความสุขดีที่บาร์เซโลนาถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่ใช่ตัวเลือกเบอร์หนึ่งของชาบี้เอร์นันเดสก็ตามโอ้อุตส่าห์ดีใจนึกว่าจะได้ตัวมานะครับอ่ะไม่เป็นไรครับหาคนใหม่ก็ได้ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของอีวานเปริซิชนะครับที่ตามรายงานของฟุตบอลทรานเฟอร์ได้ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจที่จะยืมตัวอีวานเปริซิชจากสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์หลังจากที่ลุคชอมีอาการบาดเจ็บนะครับแต่กลับว่าทางแมนยูนั้นก็โดนเอเย่นของเปริซิชนะครับปฏิเสธข้อเสนอเบื้องต้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วนะครับอีวานเปริซิชนะครับก็เป็นนักเตะทีมชาติโครเอเชียวัย สามสิบสี่ ปี และก็มีประสบการณ์มากมายนะครับโดยเขาเคยเล่นให้กับอินเตอร์มิลานเคยเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับและปัจจุบันก็เล่นให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับและเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยทางอีวานเปริซิชนะครับก็ทำ สิบสอง แอสซิสต์ตลอดทุกรายการให้กับสเปอร์อีกด้วยและอีกอย่างนะครับทางอีวานเปริซิชเนี่ยก็สามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวาแบ็คซ้ายหรือแม้กระทั่งสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งวิงแบ็คด้วยนะครับโอ้โหอายุ สามสิบสี่ ปีแล้วเล่นวิงแบ็คได้นั่นไม่ธรรมดานะฮะอ่ะโดนเอเย่นเขาปฏิเสธนะครับอย่างไรก็ต้องหาคนใหม่มาทดแทนแล้วล่ะ <laughs> ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของอัลบาโร เฟอร์นันเดสนะครับที่สำนักงานข่าวเดลิเมลได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ทางสโมสรแมนยูนั้นเตรียมที่จะปล่อยยืมตัวอัลบาโร เฟอร์นันเดสให้กับสโมสรกรานาดาเพราะว่า ทางอัลบาโร เฟอร์นันเดสนั้นยังไม่พร้อมที่จะเป็นตัวจริงให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและตอนนี้ทางสโมสรแมนยูนั้นก็ประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บนะครับอย่างลุคชอและไทเลอร์มาเลเซียซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเซ็นสัญญากับผู้เล่นคนอื่นเข้ามาทดแทนตำแหน่งนะครับและถ้าเกิดว่าทางอัลบาโร เฟอร์นันเดสเนี่ย ย้ายทีมแบบยืมตัวไปกรานาดานะครับก็จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับตัวเขาเองนะครับเพราะว่าเขาจะมีโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอและก็จะมีโอกาสในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์มากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของกิฟมีสปอร์ตนะครับที่ได้ออกมารายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงสนใจที่อยากจะเซ็นสัญญากับชองแคโตดิโบแต่ด้วยสถานการณ์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์นั้นทำให้แมนยูไม่สามารถจะเซ็นสัญญากับเขาได้เพราะว่าสโมสรแมนยูนั้นยังไม่มีเงินที่จะไปเซ็นสัญญากับชองแคโตดิโบ โดยค่าตัวของชองแคโตดิโบก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ ล้านปอนด์นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ใช่แค่สโมสรแมนยูที่สนใจในตัวชองแคโตดิโบนะ ก็ยังมีสโมสรนิวคาสเซิลและสโมสรลิเวอร์พูลก็สนใจนักเตะรายนี้เช่นกันนะครับ ก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่าทางสโมสรแมนยูถ้าเกิดว่าหลังจากขายแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยแมนยูจะไปเซ็นสัญญากับเขาหรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับที่ผู้สื่อข่าวอย่างฟาบริซิโอโรมาโนได้ออกมาเปิดเผยว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เปลี่ยนใจและอยากจะย้ายไปร่วมกับสโมสรเวสต์แฮมแบบยืมตัวเท่านั้นแต่ทว่าทางสโมสรแมนยูต้องการที่จะขายแฮร์รี่แม็กไกวร์ให้กับสโมสรเวสต์แฮมแบบขาดลอยเท่านั้นตอนนี้ขึ้นอยู่กับว่าสโมสรเวสต์แฮมสโมสรแมนยูและแม็กไกวร์นั้นจะเจรจากันอย่างไรเท่านั้นเองนะครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีรายงานจากเดอะซันนะครับที่ได้ออกมาเปิดเผยว่าสโมสรเวสต์แฮมนั้นจะจ่ายค่าเหนื่อยให้กับแฮร์รี่แม็กไกวร์เพิ่มขึ้นจากข้อเสนอเดิมนะครับก็คือ แปดจุดห้า ล้านปอนด์ต่อปีที่แฮร์รี่แม็กไกวร์จะได้กับสโมสรเวสต์แฮมนะครับ นับว่าสโมสรเวสต์แฮมเนี่ยเอาอกเอาใจแฮร์รี่แม็กไกวร์อย่างมากนะครับแต่ประเด็นคือว่าทางเจ้าตัวนั้นยังไม่อยากออกจากสโมสรแมนยูเท่านั้นเองนะครับต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าทางสโมสรแมนยูนั้นจะจัดการกับปัญหาของแฮร์รี่แม็กไกวร์อย่างไรนะครับเพราะตอนนี้ตลาดการซื้อขายนักเตะก็กำลังจะปิดนะครับถ้าเกิดว่ายังจัดการไม่ได้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเซ็นสัญญากับผู้เล่นคนอื่นเข้ามาได้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของฟากุนโดนะครับที่ตามรายงานของ The Atlantic มาออกมาเปิดเผยว่าผู้จัดการเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอย่างพอลแฮงกินส์บอสตันเตรียมที่จะเซ็นสัญญากับฟากุนโดเปริสตีแบบยืมตัวนะครับก่อนที่ตลาดการซื้อขายนักเตะนี้กำลังจะปิดตัวลงนะครับโอ้โหถ้าเกิดเซ็นสัญญาจริงๆเนี่ยผมแอบเสียดายนะครับเพราะว่าฟากุนโดเนี่ยก็เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์มีความเร็วแล้วก็เลี้ยงบอลแบบคล่องเท้ามากๆนะครับเสียดายจริงๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันเปลี่ยนใจที่จะเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกนะครับอย่างว่านะครับไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์สาวกปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ